และถัดมาค่ะในไพ่ อันมาต่อมานะคือไพ่ Death ไพ่ Death เนี่ยตรงตัวเลยคือไพ่แห่งความตายก็แปลว่าอะไรแปลว่าการสิ้นสุดการเริ่มต้นใหม่ นะคะจะเห็นได้ภาพไปนี้ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าหากใครได้ไพ่ Death เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แปลว่าเหมือนดวงของคุณเนี่ยปัญหาร้ายปัญหาที่ไม่ดีเนี่ยกำลังจะเริ่มหมดไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในไม่ช้านี้ แล้วจากในรูปภาพเนี่ยเป็นภาพของโครงกระดูกนะคะกำลังโยกไปโยกมาบอกถึงความตายเนี่ยเป็นสิ่งไม่แน่นอน บอกถึงความไม่มั่นคงในชีวิต แล้วจากโครงกระดูกเนี่ยก็จะมีภาพของคิวปิดเป็นภาพของ เทวทูตสวรรค์เนี่ยลงมานำดอกไม้เนี่ยมามอบให้ก็แปลว่าความตายเนี่ยกำลังพร้อมและกำลังรอและในเรื่องของการเกิดใหม่ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายกำลังจะหมดไปสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา การงาน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปัญหาการงานที่วุ่นวายใจปัญหาที่แย่ๆกำลังจะหมดไป ตัวคุณเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินกับภาระที่เป็นอยู่ต้องแบบประสานงานต้องเจรจางานคิดแผนงานเยอะจัง แต่บอกเลยว่าปัญหาเรื่องงานเนี่ยเริ่มหมดไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะ ความรัก ตัวคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเหมือนผ่านจุดร้ายๆมาผ่านจุดแย่ๆมานะในเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักของคุณก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้น การเงิน โอ้โหใช้จ่ายเงินเยอะเหลือเกิน ได้ไม่มีเก็บหามาใช้หมดในรวดเร็วเลยจ้ะประมาณนั้น ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความเชื่อเรื่องมูเตลูหรือการเสริมดวงนะ Death เนี่ยมันแปลว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะการไหว้อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณเทพที่เป็นราชาแห่งคนตายนะจ๊ะท้าวเวสสุวรรณ หรือแม้กระทั่งการทำบุญลงศพเหล่านี้ก็ได้นะจะนำพาให้มีโชคดีไพ่ Death ก็คร่าวๆแหละมันแปลว่าการสิ้นสุดการหมดสิ้นการเริ่มต้นใหม่ นะปัญหาเคราะห์ร้ายใดก็ตามกำลังจะหมดไปแล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นี่คือความหมายของไพ่ Death จ้ะ ตามนี้นะ